สวัสดีค่ะ คุณสุนะคะ อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จ 100% แล้ววันเนี้ยคุณสุทำชายตรงเนี้ย ทำชายตัวนี้เป็นสองชั้น มันจะได้ balance กับแขนสองชั้น แขนสองชั้น นี่คุณสุก็เลยเช้านี้คุณสุก็เลย ทำตัวชาย เสื้อให้มันเป็นสองชั้นก็ออกมาดีนะ ออกมาโอเคเลย เห็นไหมคะ เนาะ ทำไปส่งหลานกลับมาก็คุณสุก็ สโลเลย <laughs> คลายใจเมื่อคืนนอนก็คิดว่าเราต้องทำนะดูเดอะเหมือนขาดดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขาก็โอเคนะแล้วเขาก็บานขึ้นตอนนี้คุณสุตัวนี้ยาว20เนาะ พูดถึงว่าคุณสุจะต่อเป็น21ก็ต้องต่อของชั้นนี้นะคะ ต่อชั้นนี้แต่ชั้นนี้มันโอเคแล้วก็ไม่ต้องต่อมันแล้วต่อชั้นนี้ลงมาหน่อยหนึ่งถ้าพูดถึงว่าจะ ถ้าคุณสุ อยากได้เสื้อที่ มันยาวขึ้นนะคะ บางทีคุณสุก็ชอบใส่ยาว21ถ้ายาว20บางทีก็ สั้นแต่ถ้าถามว่าพอดีไหมก็คือมันจะพอดีกับผ้าซิ่นเนาะผ้าซิ่นมันจะมีที่คาดตรงเนี้ย ที่คาดตรงนี้เวลา เราใส่ผ้า ถักเสื้อ20คือมันจะลงมาพอดีแล้วเราก็จะ เห็นตัวคาดตรงนี้นะถ้ายาวลงมาประมาณเนี้ย ก็จะมาปิดตรงนี้พอดีนะ ถ้ายาวถึงนี้ก็22ถ้ายาวตรงนี้นี่ตัวนี้คุณสุวัดแล้วได้20ได้20ค่ะ เนาะแล้วคุณสุจะเอาไปซักละเนาะ ตรงคอคุณสุก็ ตรงคอนี่ก็ไม่มีอะไรนะคุณสุก็แค่วิ่งโซ่3 2รอบแล้วก็วิ่งโซ่2 1รอบแล้วก็ เก็บ ตรงเสา2เสาแล้วก็เอกตรงนี้เนาะแล้วก็เสา2เสาเอกแล้วก็ คือทำง่ายๆคุณสุทำง่ายๆเพราะว่า คุณสุมันกึ่งจะ คือคุณสุถักไปกลับเนี่ย ถักไปกลับ ภาพรู้สึกมันเบลอๆนะเดี๋ยวเช็ดแป๊บหนึ่ง เบลอใหญ่เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เช็ดกล้อง ชัดไหม แปลกจังเลยเฉยๆก็เบลอ